คุณ
Lead to TOC. Suspect is down.
คุณก็เห็นอยู่เขาคลิกครั้งเดียวอะถ้าเตกร่วงเลยนะคุณ
ผมอยู่ข้างเคนนี่
ขวาเปิด Suspect down
สิ่งโคตรแน่น
คนเดียว
ได้ละ headshot
เริ่มแหลกแล้วอะ
เริ่มแหลก อ๋อคนเริ่มเยอะใช่ไหม ขวาล่างเปิด
แหลกท็อปผมจะไหวอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
นั่นไง
ผมขอโทษ
ผมกำลังไอ้นี่อยู่เลยกำลังเฮฮาอยู่เลย
อุ้ย
ผมขอโทษคุณฮาร์ด
PTSD แล้วหนึ่ง
นัดเดียวเลย
ดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้ว
แบบเข้าหัวเลย
แล้วข้างบนอีกฝั่งให้ใครเคลียร์
เหลือแค่ออสอะ
อ๋อ
โอเคฝั่งขวา
ฝั่งขวากำลังไป
ฝั่งขวาห้องวิทยาศาสตร์ หมดยัง
เคลียร์แล้ว
ยิงเนี่ยมันแม่นๆเหมือนตอนยิงหัวผมหน่อย
แหม ฟิกเร็วด้วยนะ ห้องนั้นอ่ะผมบอกเลยฟิกโคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ย โคตรชอบเลยเมื่อกี้
ผมเล่นเร็วซิกจะไม่เท่าขนาดเมื่อกี้เลยเอาจริง
อยู่ดีๆก็ได้คอนเทนต์เฉยเลย